อย่าทำเรื่องไม่ปกติให้ปกติ ถ้าการบูลลี่เป็นเรื่องปกติ จากการวิจัยของกรมสุขภาพจิต วันนี้ไทยเราบูลลี่รุนแรงติดอันดับสองของโลกไปแล้ว Cyberbullying ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ Cyberbullying นั้นเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องและไม่ใช่ครั้งเดียวจบ เพราะผู้รังแกไม่ได้เผชิญหน้ากับเหยื่อจริงๆ การยับยั้งชั่งใจของคนพิมพ์หรือคอมเมนต์จึงน้อยลง ก็ยิ่งสร้างผลกระทบทางอารมณ์ของเหยื่อการบูลลี่มากขึ้นไปอีก ทำให้คนที่ถูกบูลลี่ยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยว หวาดกลัว เปราะบาง บางครั้งถึงกับคิดสั้นได้ Cyberbullying ทำให้เกิดการสูญเสียเสมอ อย่าลืมนะ ว่าโลกไม่ได้มีแค่เรา ใจเขาใจเราครับ อย่าทำให้การกลั่นแกล้งกันเป็นเรื่องปกติ สังคมใหม่ต้องไม่ยอมรับ Cyberbullying คิดดีก่อนทำ เราเชื่อว่าคุณทำให้สังคมดีได้ คิดรอบคอบ คิดเท่าทัน คิดสร้างสรรค์ คิดไตร่ตรอง ดีต่อตัวเอง ดีต่อคนรอบข้าง ดีต่อครอบครัว ดีต่อสังคม ดีต่อประเทศ ไม่บิดเบือน ไม่ส่อเสียด ไม่ว่าร้าย ไม่กดไลค์ ไม่กดแชร์ ทำเถอะครับ เพื่อสังคมของเราที่ดีขึ้น
เราจำเป็นที่จะต้องตระหนักในสิทธิ์ของเรานะคะ โดยที่หนึ่งเราจำเป็นที่จะต้องบล็อกคนพาลเหล่านั้นนะคะ อันที่สองเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายนะคะ ว่ากฎหมายสามารถคุ้มครองเราได้ อันที่สามเราจะต้องเรียนรู้ในการแคปหน้าจอของคนพาลเหล่านั้นที่มาบูลลี่เรานะคะ เพื่อไปดำเนินคดีทางกฎหมายได้นะคะ แล้วก็ในโลกเราเราไม่ได้มีเฉพาะเพื่อนที่อยู่ในโลกไซเบอร์ เรามีเพื่อนแล้วก็คนรอบข้างที่พร้อมจะช่วยเหลือเราตลอดเวลา ถ้าเราหยุดการก้มหน้าอยู่ในโลกไซเบอร์ มาหาสังคมที่พร้อมที่จะโอบกอดเรา มันก็จะทำให้เราหยุด cyberbullying ได้ค่ะ ในโลกสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ เราอยู่ในสังคมเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยการที่เราเคารพความแตกต่างกันนะคะ เคารพสิทธิซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเขาจะอัตลักษณ์แตกต่างกัน ความคิดเห็นแตกต่างกัน แต่ถ้าเราเคารพซึ่งกันและกัน เราจะอยู่ในสังคมได้ แล้วก็สามารถที่จะหยุด cyberbullying ที่ยั่งยืนค่ะ
Cyberbullying ทำร้ายคนอื่น มีโทษถึงตัวเองทั้งจำทั้งปรับ ไม่ตกเป็นเหยื่อ ไม่ทำร้ายใคร อย่าทำให้เรื่องไม่ปกติเป็นเรื่องปกติ คิด ดี ก่อนทำ เราเชื่อว่าคุณทำให้สังคมดีได้ คิด ดี ก่อนทำ โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์